เอาพระสงฆ์นั่งประจำที่ จะไปสา งูมูงามวะลูกหลานไป มาฝึกหัดให้เร็ว จะไปช้า วันนี้เป็นวันอังคารที่2กรกฎาคมพุทธศักราช 2567 วันนี้เป็นวันแรม 11 ค่ำเดือน 7 ปีมะโรง พระในวัดของเรา 41 รูป แต่ลงมาฉัน 36 งดฉัน 5 วันนี้ มีนาค 16 โอ้นาคมีมากนะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะ มีนาค 16 ที่จะบวชในพรรษาปีนี้นะ จะบวชไม่กี่วัน วันที่ 7 หรือวันที่เท่าไหร่จะบวช บวชเพื่อเตรียมเข้าพรรษา และก็มีพระมาจากวัดบวรเมื่อวาน3 รูป แล้วจะมาวันนี้อีก2แต่ก็มาชั่วคราวเรามาบวชพานวกะบวช15 วัน แล้วบวชเดือนก็มี บวชเดือน2 เดือนแต่ไม่ได้บวชไม่ใช่บวชเข้าพรรษา จะมาทดลองอยู่ป่าอยู่ดง มาทดลองอยู่ป่าอยู่ดงอยู่มาทดลอง มาก็อยู่มาก็กลัวผีนะพวกลูกหลานมาจากในเมือง มันอยู่ใน ความ คุกคลีหมู่คณะมาก พอมาอยู่ในป่าเนี่ยทำไมเงียบสงบเหลือเกิน ได้ยินแต่เสียงหายใจของ ได้ยินแต่เสียงหายใจของตนเองนะฟอดแฟดฟอดแฟด ใบไม้หล่นลงใบหนึ่งก็ปอกแปกปอกแปกก็ได้ยินหมด จะทำไงมันเงียบมันสงบใช่ไหมล่ะ แต่จิตใจมันไม่สงบ จิตใจมันปรุงฟุ้งคิด ตลอดกลัวกลัวทำไมวะ เพราะพระในวัดของเราตั้ง 30-40 องค์เนี่ยเขาก็ยังอยู่ได้ ตัวเอง มาอยู่ท่านั้นจะหากลัวทำไงวะ พิจารณาดูสิกลัวอะไร ถามใจตนเอง พระพุทธเจ้าไปอยู่ในป่าตามลำพัง ยังอยู่ได้ แต่อยู่ตัวเองอยู่เนี่ยเรากลัวอะไร กลัวผี ผีมันจะมาทำอะไร มันจะมาหลอก หลอกแล้วจะทำอะไร มันจะฆ่าเราจะไหม มันจะมาฆ่าเราจะไม่ผี ถึงผีจะฆ่าหรือไม่ฆ่าฆ่าก็จะตายอยู่ไม่ใช่เหรอ ฆ่าจะต้องตายอยู่แล้ว ถึงฆ่าผีฆ่าหรือผีไม่ฆ่า เพราะนั้นไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวไม่กลัวไม่ต้องกลัวตายไม่ต้องกลัวผี เนี่ยแหละ สรุปแล้วก็อาถรรพ์ขึ้นมา กลัวทำไมวะ กลัวให้โง่ทำไมวะนะ มันต้องฝึกจิต ปลุกจิตปลุกใจ ฝึกจิตฝึกใจ ไม่ให้กลัวไปณสถานที่ใดแต่อย่าประมาท ไปอยู่ณสถานที่ใดที่สิ่งที่ไม่เคยไปเขาเตรียมพร้อมระเวียงระวัง อย่าประมาท พิษภัยเกิดจากมนุษย์มากกว่า มนุษย์เกิดจากมนุษย์มากกว่าเพราะฉะนั้น ก่อนหลับนอนก็ต้อง กงกรประตูหน้าต่าง ปิดให้มิดชิดให้เรียบร้อย อันนั้นแหละคือความรอบคอบไปนสถานที่ใดไม่ใช่มาอยู่ในวัดในวัดไม่มีอะไรเรื่องมนุษย์ มาอยู่ข้างนอก ที่พูดไปก็คือไปต่างถิ่นต่างแดน เราต้องระเวียงระวังในจุดนั้นเรื่องภัยจะเกิดจากมนุษย์มากกว่า อันนี้เราเก่าให้ลูกหลานฟังหลวงพ่อลงกรุง ไปวันนี้ไปคราวนี้มากนะลูกหลานนะห่างจากวัดจากลูกจากหลานพาลูกพาหลาน จากวัดป่านาคำน้อย หลวงพ่อออกไปตั้งแต่วันที่25นะ กลับมาวันที่1เมื่อวาน นับข้อมือดูก็7 วันพอดีนะลูกหลานนะ แต่ไป ครั้งแรกไปออกไปพักที่ถ้ำกงเพน วันที่25 26งานวิทยาลัยเทคนิคอุดร โอ้คนใส่บาตรก็มากมากว่า แล้วก็กลับมานอนที่อุดร แต่วิทยาลัยเทคนิคเสร็จแล้วก็เข้าไปบ้านตาด ก็ไปรับป้าย คุณโยม โยมไพรัตน์โยม ถ้าอาเซียเศร้าแก่ โรงน้ำตาลเริ่มอุดมพร้อมกับครอบครัวถวายป้าย ไปป้ายภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษกับภาษาจีน สองป้ายโอ้เป็นเงินตั้ง5-6ป้ายแล้ว600,000มันลูกหลานนะ ก็ไปรับกับหลวงพ่อสุธรรมนะสุธรรมเจ้าอาวาสท่าน มารับ อยู่ที่นั่นนะ รูปหลวงตาชี้นิ้วนั่นนะ ถวายป้ายสองป้ายป้าย ภาษาอังกฤษภาษาจีน เสร็จแล้วก็มาพักที่ถ้ำกลองเพล คืนวันที่26 27บิณฑบาตชั้นเช้าที่ถ้ำกลองเพล เสร็จแล้วก็ มาขึ้นเครื่องนะมาขึ้นเครื่องลงกรุงเทพ ไปขึ้นเครื่องที่สนามบินลงกรุงเทพประมาณ เที่ยงกว่าๆนะลูกหลานบ่ายโมงกว่าๆพอถึงกรุงเทพเรายังไม่ถึงนะ เขาเอารถ รับมาแถว อำเภอปากช่องอำเภอหางดง มางานของหลวงพ่อณที่ท่านมรณะ <coughs> ที่ท่านมรณะไป แล้วก็งาน ของคุณตาดี ในวัด ศรีอุทุมพร อำเภอปากช่อง แล้วก็ เสร็จแล้วมาพักที่เขาใหญ่ วันไปพัก27 28เช้าบิณฑบาตฉันเช้า ที่งาน วัดศรีอุทุมพร ศรีอุทุมพรหลวงผุดหลวงพ่อสดบ้านเพิ่มมาตั้งชื่อไว้สมัยไปสร้างวัดใหม่ๆมันมีเครือตดหมามากนะเครือตดหมาเครือเป็นลามไปตามดินหน้าแล้งหน้าฝนโอ้เถาวัลย์มาก แต่คนไม่รู้จับเด็ดมาดมๆหรือมันเหมือน กับตดหมาจริงๆมันเหม็นเหม็นมานะ มีกลิ่น หลวงพ่อสดตั้งชื่อว่า วัดศรีอุทุมพรดอนมักเดือเครือตดหมา หลวงพ่อยังจำไม่ลืม วันงานหลวงพ่อยังเล่าให้เขาฟัง คนก็หัวเราะ พอนั้นหลวงพ่อไปอยู่ตั้งแต่ เริ่มสร้างวัดใหม่ๆ วัด ศรีอุทุมพรโอ้เดี๋ยวนี้ไปเป็นปึกแผ่นนะลูกหลานสาลงศาลาที่พักพาอาศัยสมบูรณ์หมดทุกอย่างเลยหลวงพ่อณไปสร้างนะ แต่ท่านพอสร้างเสร็จท่านก็เลยมรณภาพตาย ศรัทธาญาติโยมก็เลยจะทำบุญ ส่วนหนึ่งถวายเป็นกุศลกับท่านนะ อันนี้ก็คือ จากนั้นก็ไปพักที่เขาใหญ่วันที่29ไปฉันที่ อะไร เทอร์มินอลอะไรที่ศูนย์การค้านะ ที่โคราชที่คนยิงกันเนี่ย แต่ ไปก็คนเยอะอีกเหมือนกันนะตรงนั้น เพราะเราไม่ได้ไปโคราชนานนะ คนมาใส่บาตรโอ้ล้นหลาม จากนั้นก็กลับลงกรุงเทพไปพักที่สวนแสงธรรม วันที่30บิณฑบาตที่ แฟชั่นไอแลนด์ โอ้อันนั้นก็คนเยอะ อาหาร ถวายพระเนี่ยพระ เกือบ20 องค์ หลวงพ่อจะได้ห้ามเอาไว้ไม่ไหววะรับ ถ้ารับทั้งหมดก็คงจะเที่ยงวะ เอาขนาดนี้พอแล้วละอันมันซ้ำกันนะลูกหลานนะวะ อันไหนที่ไม่ซ้ำกันเอามา ดูอันไหนที่ไม่ซ้ำกันให้เอามาถวาย อันไหนที่มันซ้ำกันที่มากๆมามากๆแล้วเอาไว้ก่อนนะไม่ไหวหรอก มันมากเกินไปนะ แล้ววันที่1ถ้าเราจะขึ้นมาจะเลยก็ยังไงอยู่ ก็เลยพักที่สวนแสงธรรมอีกวันที่1เมื่อวานบิณฑบาตฉันเช้าที่สวนแสงธรรม อันนี้ก็คนเยอะอีกเหมือนกันนะลูกหลานทั้งที่เป็นวันจันทร์ ทั้งที่เป็นวันจันทร์ก็คนยังหนาแน่นเยอะอยู่ บิณฑบาตฉันเช้าตอนเที่ยงก็กว่าแล้วก็ขึ้นมาขึ้นเครื่องเมื่อวาน อันนี้แหละ ศาสนกิจของหลวงพ่อที่เราที่กล่าวให้ลูกหลานทั้งหลายได้ฟังนะ หลวงพ่อไปที่ไหนก็ไม่ใช่ว่าไปสะดวกสบายนะลูกหลานไป <laughs> ออกไปสนามแล้วก็รับแขกรับคนคู่คนที่มาเกี่ยวข้อง แต่ที่ยังไงในพรรษานะลูกหลานนะมันจวนจะเข้าพรรษาเต็มทนนะ วันนี้เป็นวันที่2ผมจะเป็นวันที่21มั้งแต่หลวงพ่อจำไม่ผิดนะ21 กรกฎาคมเป็นวันเข้าพรรษา ก็ให้พาลูกพาหลาน ศรัทธาญาติโยมทุกหมู่ทุกเหล่าทุกท่านนะที่ได้ยินเสียงหลวงพ่อ ให้ตั้งตนตั้งตัวตั้งใจใหม่ ในพรรษาในข้าพระเจ้าจะเอาอะไร ตั้งความสัตย์จริงในจิตใจ ข้าพเจ้าจะ อดนอนงดนอนอ่อน ผ่อนอาหารข้าพเจ้าจะทำความภาคเพียร ข้าพเจ้าจะนั่งภาวนาทักวันละอย่างน้อย3 ชั่วโมง5 ชั่วโมง ก็ว่ากันไปกลางคืนข้าพเจ้าจะนั่งอย่างน้อย1 ชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมง กลางวัน1 ชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมงก็ว่า ข้าพเจ้าจะ ทำวัด ไหว้พระทุกวัน ไม่ให้ขาดในพรรษานี้ ทั้งพระทั้งโยมทุกคน เพราะว่าตามจริงมันทะเลถลายไปเรื่อย ขาดมันขาด เพราะนั้นเราตั้งจิตตั้งใจแล้วมันความใส่ใจมันเกิดขึ้นนะ จะทำวัดไหว้พระทุกวันทุกวันแต่เขาไม่ทำมาก อรหังสวากขาโตสุปฏิปันโนนะโมตัสสะภะคะวะโต จากนั้นก็พุทธังธัมมังสังฆังนัตถิเมสรนังอัญญัง แล้วก็แผ่เมตตาข้าพเจ้าจงเป็นสุขผู้อื่นจงเป็นสุข ได้เพียงแค่นี้ก็นับว่า เป็นพุทธมามกะพุทธศาสนิกชนได้แล้ว ไม่ใช่ว่านอนตูมนอนตามนอนวัวนอนควายคนโบราณเขาว่านะ <laughs> ไม่ใช่หลวงพ่ออินว่านะพวก คนโบราณเขาบอกว่านอนวัวนอนควายนอนไม่มีพุทโธธัมโมสังโฆ นอนไม่มีไหว้พระสวดมนต์นะ อันนี้ก็พวกเราเป็นพุทธศาสนิกชนพุทธบริษัท เป็นลูกศิษย์ของพุทธะก่อนจะนอนก็ระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ระลึกถึงคุณงามความดีพ่อแม่ วัยวุฒิคุณวุฒิของตัวเองก่อนค่อยพักค่อยพักค่อยผ่อนค่อยนอน อันนี้คือ ในพรรษานี้จากนั้นก็งดข้าพเจ้าจะงดบุหรี่ข้าพเจ้าจะงดเหล้า สิ่งที่เป็น อบายมุขทั้งหลายทั้งปวง เอาเถอะข้าพเจ้าจะงดในพรรษานี้ ข้าพเจ้าใจใส่บาตร พระสงฆ์ทุกวันในพรรษานี้ ก็ว่ากัน กันล้วนแล้วแต่เป็นบุญเป็นกุศลทั้งหมด เอาในพรรษานี้เอาเถอะข้าพเจ้าได้ห่าง พ่อตาแม่ยายห่างพ่อห่างแม่ข้าพเจ้าจะพาลูกไป เสาร์อาทิตย์นี่ จะพา ไปเยี่ยมพ่อแม่ หรือว่าในเสาร์อาทิตย์นี้เราจะส่ง ของไปให้คุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ห่างไกลต่างจังหวัด เพื่อให้ลูกหลานเป็นตัวอย่าง ลูกของเราเป็นตัวอย่างพ่อแม่ทำดีกับปู่ย่าตายาย ต่อไปลูกหลานของเราก็ ยึดเราเป็นตัวอย่างเหมือนกันนะ ถ้าเราทำความชั่วนะลูกหลานก็ยึดเราเหมือนกัน เพราะนั้นเราต้อง ยึดคุณงามความดีให้ลูกหลาน ยึดคุณงามความดีเมื่อเราเฒ่าแก่ชราลูกหลานก็ได้ ปฏิบัติอย่างที่เรา พาปฏิบัตินั้น ล้วนแล้วแต่เป็นคุณงามความดีทั้งนั้นลูกหลานนะ <coughs> นี่แหละหลวงพ่อพูด ให้ลูกคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานได้ฟังเป็นแนวความคิดสำหรับ ลูกสำหรับหลาน ก็พูดทางนี้ท่านก็ไม่ใช่ว่าให้ปฏิบัติได้ทุกอย่างก็ไม่ใช่ อันใดอันหนึ่งก็ได้นะถ้าว่าได้ทุกอย่างก็ยิ่งดี เป็นสิริเป็นมงคลกับตนเอง แต่ว่าที่ยังไงเราต้องคิด ไม่คิดจะเลยไม่ได้แล้วการสร้างคุณงามความดีต้องบังคับตนเอง จะให้มันอยากจะทำซะก่อนยังค่อยทำมันยากเหมือนกันนะลูกหลานนะ อันนี้ก็ส่วนหนึ่งแหละแต่ในเรื่องจิตภาวนาเนี่ย เป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญ หลวงพ่อพูดไปที่ไหนที่ใดแล้วก็ตามเรื่องการอยู่การกินการขับหลับการนอน อันนั้นเป็นธรรม อันนั้นเป็นเรื่องของการเป็นอยู่ สำรวมกายวาจาให้เรียบร้อยถ้าจะว่าเป็นหมวดศีลก็ไม่น่าจะผิดนะ ที่หลวงพ่อพูดให้ฟังจบลงนะเป็นหมวดศีล แต่หมวดสมาธิเนี่ย คล้ายๆกับว่าให้ จะทำใจยังไง จะฝึกหัดดัดนิสัยตนเองอย่างไร นี่แหละเป็นหน้าที่ของพวกเราในหลักของพุทธศาสนาท่านให้ความสำคัญเรื่องการฝึกหัดดัดนิสัยนะ ดัดนิสัยคล้ายๆว่าฝึกใจตัวเอง การที่จะฝึกใจตัวเองฝึกยังไง คิดทั้งวี่ทั้งวันก็เลยจะเป็นบ้าอีก อ่านหนังสือทั้งวี่ทั้งวัน ก็เบลออีกเหมือนกัน มีแต่ทำใจให้นิ่ง ทำใจให้นิ่งจะทำยังไงใจให้นิ่ง กำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกนี่แหละคือเป็นเครื่องอยู่หรือว่าเป็นวิหารธรรม เป็นเครื่องอยู่ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือว่าเป็น จะทำยังไงจิตใจของเรา จึงจะพักผ่อนจึงจะสงบ ต้องภาวนาพุทโธ แล้วกำหนดลมหายใจเข้าออกเฉยๆก็ได้ หรือภาวนาอันไหนแต่ตามจริงเรามาศึกษา มาอยู่วัดป่านาคำน้อย เราก็ควรปฏิบัติตามแนวแถวของหลวงปู่มั่น พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านแนะแนวแนะนำเอาไว้แล้ว เราก็ภาวนาพุทโธเนี่ยนะเป็นหลัก เวลาได้ก้าวเดินไปมาขาขวาพุทขาซ้ายโธ เวลานั่งภาวนากำหนดลมหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ พุทโธเป็นหลักอันนี้คือการบริกรรมการบริกรรมกรรมฐานนะ ถ้าพวกเรา ทำกรรมฐานอันนี้ได้แล้วจิตใจนิ่ง จิตใจสงบ แต่พระพุทธเจ้าท่านทำอย่างนี้แหละ ท่านภาวนาอย่างนี้แหละ กำหนดลมหายใจเข้ารู้หายใจเข้าหายใจออกรู้หายใจออก มีพระสติสัมปชัญญะในลมหายใจเข้าออก จากนั้นพระทัยใจของพระองค์รวมสงบลงเป็นหนึ่งเกิดญาณรัตนะเกิดฌาน เกิดความรู้พิเศษขึ้นมาว่าปุเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติหนหลังได้ นี่แหละ การพิภาวนาญาณทัศนะหรือว่าฌานหรือว่าอภินิหารหรือเรื่องราวต่างๆเกิดจากสมาธินะ สมมติว่า เรา นั่งสมาธิไปบางทีจิตใจสงบเอาเถอะ แต่หลวงพ่อพูดให้ฟังเฉยๆแต่จะปฏิบัติตามนะ ทำไมไม่ให้ปฏิบัติตามเพราะเราฝึกหัดใหม่ ทำให้หลงไหลเสียหายได้ แต่ใครๆก็อยากจะได้อภินิหารนะ คล้ายๆกับว่า เรานั่งภาวนาจิตใจเข้าสู่ความสงบ บางทีก็ส่งจิตใจไป ก็ไปเห็นวิญญาณหรือความรู้สึกนึกคิดของคนอื่นอย่างนี้ มันเป็นไปได้ทั้งนั้นเรื่องจิตใจรวมแต่ที่ยังไงอย่าทำถ้าขืนทำออกไปเผลอๆเป็นบ้าได้ อันนี้คือจุดนี้เลย แต่ที่ยังไงเวลาต่อไปภายภาคหน้า ถ้าเรารู้จักทางหนีทีไล่ ภาวนาจนชำนิชำนาญแล้ว เราจะดูก็ไม่ว่ากันเพราะเหตุไรเพราะชำนิชำนาญแล้ว แต่ใหม่ๆนะอย่านะหลงนะ หลงได้ง่าย ที่ว่าวิปัสสนูวิปัสสนูพี่เป็นบ้าบ้าบ้อง เมื่อวานวันก่อนนะหลวงพ่ออยู่ที่นี่ นะก็โยมผู้หญิงมานะ พ่อพี่น้องทั้งหลายกันนะ เป็นทุกข์เป็นร้อน พอบอก มันไม่ยอมฟังใครมันเป็นบ้า เวลาลูกยกเวลาพูดกับหลวงพ่อก็ ยกมือขวาขึ้นมา เหมือนกับแบมือยกมือขวานะยกอย่างนี้ เราเห็นว่าบ้าแล้วก็ว่า มันบ้ามันมีหลายอย่างนะลูกหลานนะ เพราะนั้น คล้ายๆว่าภาวนาไปแล้วมันหลงเจ้าของหลงเจ้าของลืมเจ้าของมันมีนะ วิปัสสนูอุปกิเลสพยองพองตน มันเป็นกิเลส กิเลสเข้ามาแฝง ในธรรม แต่พระพุทธเจ้าที่ท่านได้ภาวนาท่าน จิตพระทัยใจของพระองค์สงบลงเป็นหนึ่ง เกิดญาณทัศนะเกิดฌานเกิดความรู้ขึ้นมาอันนั้นพระองค์รู้ด้วยญาณทัศนะ จากนั้นพระองค์ก็จะ ดูรู้วิญญาณของใครก็ได้ ก็เหมือนกับเกิดญาณทัศนะเกิดกับพระองค์มี วิทยุหลายคลื่นลักษณะขึ้นมานะ แต่พวกเรามีคลื่นเดียวนะ มีคลื่นแต่คลื่นหัวใจของเราคลื่นเดียว บางทีรับของใครก็ไม่ได้อีกต่างหากแต่รู้แต่ตัวเองรู้ว่า เรานึกคิดเรื่องอะไรขณะนี้ ทุกคนต้องรู้ว่าเรานึกคิดเรื่องอะไรในขณะนี้ แต่จะไปให้รู้คนอื่นไม่ได้เพราะเราไม่มีคลื่นที่จะรองรับคนคนอื่น แต่พระพุทธเจ้าในท่านมีหลายคลื่นนะ ไปเทวดาเนี่ยก็หมุนคลื่นไปเทวดาเทวดาทุกดวงใหญ่ใจท่านก็รู้ หมุนไปหาพรหมท่านก็มองดูพรหมอีกดูอีกรู้อีกพรหมคิดอะไร ไปมองไป ลงหมุนไปทงสู่นรก ก็รู้ได้อีกว่าสัตว์นรกทั้งหลายเขามีทุกข์มีความทุกข์อย่างไร หมุนไปสัตว์เดรัจฉาน เดรัจฉานอยากจะดูสัตว์เดรัจฉานก็รู้ได้อีก ก็ดูเดรัจฉานแต่ละประเภทเป็นยังไง เพราะพระองค์มีคลื่นวิทยุในพระองค์มากมาย มีหลายคลื่นนะ แต่พวกเรามัน บางทีก็ไปเห็นผี บางทีก็นั้น มันสวับเข้ามาในคลื่นของเรา เขาหมุนมาเจอกัน คลื่นของเขาของเรามาเจอกัน อันนี้เป็นคลื่น คลื่นของใจเหมือนกับคลื่นวิทยุลักษณะอย่างนั้นนะ พาลูกพาหลานทั้งหลายนะแต่ถึงยังไงก็ตาม ให้ดูใจของตัวเองให้มากที่สุดให้อยู่กับพุทโธนะให้มากที่สุด ถ้าอยู่กับพุทโธแล้วนะอยู่ณสถานที่ใด ไม่หลงเจ้าของไม่ลืมเจ้าของมีอยู่กับพุทโธ ขาขวาเวลาก้าวไปกับขาขวาพุทขาสุมีสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดนั่นแหละคือภาวนานะ ถ้ามันเผลอเมื่อไรก็แปลว่าไม่ภาวนาถ้าอยู่กับตัวเองแล้วแปลว่าภาวนานะลูกหลานนะ ตอนนี้ไปรับพรนะทีนี้นะ ศรัทธาญาติโยมรับพร สัพพะโรคาวินิมุตโต สัพพะสันตา ปวัต ติโต สัพพะเวรมติกันโต นิ มุโต จาตุวังภาวาสัพ พิติโย วิวาชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเต ภาวะตวันตารายโย ทีขายุโก ภาวะอภิวาทานาสิลิสานิ จังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวัน โน สุขัง ภาลังภาวะตุสาปามังคาลังรักขันตุสัพ วาตา นุภาเวนัสทธาโสติภาวัน ตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมา นุภาเวนัสทธาโสติภาวัน ตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพ วตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสติ ภาวันตุเต โอ้อันนี้นายแพทย์สุพิษกันชัย พร้อมครอบครัวถวายอาหารนะ มีป้ายเดียววันนี้ แต่หลวงพ่อก็ทราบข่าวว่าจังหวัดภูเก็ตน้ำท่วมหลวงพ่อก็แปลกใจว่า อยู่ใกล้ทะเลขนาดนั้นทำไมมีน้ำท่วมวะ มันฝนคงจะตกแรง แล้วก็ ระบบน้ำ ท่อน้ำก็คงจะไม่เตรียมไว้มั้ง นั่นแหละ เมืองไทยเป็นอย่างนั้นแหละต่างคนต่างผมต่างคนต่างทำ สร้างบ้าน ไม่มีวางแผนมันไม่ได้วางระบบเอาไว้ เวลาฝนตกแรงๆมาน้ำไม่มีที่ไปกันนะ ฝนตกแรงเลย ฟังดู อันตรายเหมือนกันนะภูเก็ตข่าวที่แล้วนะลูกหลานนะ อาทิตย์ที่แล้วนี่มั้งฟังดู เอา
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ MP3 และหนังสือ e-book รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี @วัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ www.วัดป่านาคำน้อย .com สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา